สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพรรณภาขาเลาะนะคะ วันนี้นะคะพรรณภานะคะ พาทุกท่านมาที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ ก็อยู่ที่ถนนเลียบคลองรังสิตนะคะ ประมาณคลอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ วันนี้เราเดินทางผ่านมาเราก็เลยแวะนะคะ อัปเดตนะคะที่ตลาดไก่คู่เนี่ยเขาจะมีไม้อะไรนะคะ มีบอนสีให้เราชมหรือเปล่านะคะ ด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศตลาดนะคะ ก็เนี่ยคือบรรยากาศตลาดนะคะ ก็เป็นตลาดที่ใหญ่นะคะ กว้างมากเลยที่จอดรถนะคะเอ่อมีเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมเนาะว่าที่นี่เขามีไม้อะไรขายบ้างนะคะโอ้ยที่เราเห็นเห็นอยู่นี่นะคะ เป็นบอนนะคะ เป็นบอนทั้งนั้นเลยนะคะ ด้านนี้เขาจะมีบอนน่าจะเป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ เยอะมากจำนวนเยอะนะคะ เป็นราคาที่แบบว่าอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะเนี่ยสตรอเบอรี่สตาร์ตลาดที่นี่สวยมากเลยนะคะ บอกเลย โอ้โห ไม้เขาสวยจริงๆนะคะ อันนี้เป็นไม้ดอกไม้แขวนนะคะ นี่นะคะ ที่นี่เขาขายอ่าพวงหนึ่งก็ร้อยยี่สิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากจริงๆเลย โอ้โห เราจะเจอแต่แบบว่าสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะที่นี่ โอ้โห เยอะจริงๆ เป็นดงเลยค่ะ ถ้าเรามาตลาดนะคะ เราก็จะเจอไม้ที่หลากหลายนะคะ ก็ไม่ใช่มีแค่บอนอย่างเดียว เรามาเราก็จะเจอไม้อย่างอื่น เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ วันนี้เรา เราจะพาส่องนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ไม้เยอะจริงๆเลย ร้านเยอะนะคะ ถ้าอย่างนี้นะคะ เขาขายกระถางหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททั้งนั้นเลยนะคะ นี่ขายกระถาง น่ารักดีนะคะเนี่ย เป็นกระถางที่เป็นรูปหัวใจนะคะ บอกว่าเป็นกระถางที่ผสมเศษเลื่อยไม้นะคะ ขี้เลื่อยนะคะเนี่ยค่ะ ผสมขี้เลื่อยแล้วก็ปั้นมา ก็จะปั้นเป็นรูปต่างๆเลยนะคะ เนี่ยสวยเก๋ดีนะคะ เอาไปตกแต่งสวนอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักดีค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านกล้วยไม้นะคะ เนี่ย ไม้เขาสวยเหมือนกันอ๋อ เราเจอบอนนะคะ ร้านนี้ก็จะมีชายชน มีพระนครขายนะคะ ร้านนี้ ก็จะเป็นแต่ไม้อย่างอื่นนะคะ อ๋อ เราแอบเห็นนะคะ มีตู้บอนในร้านด้วยนะคะ ขอชมบอนหน่อยนะคะ
ได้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 ดูก่อนเลยได้
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ถ่ายก็ได้เพื่ออย่าถ่ายอย่าถ่ายคนขายแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวกล้องแตก ได้ป๋า
<laughs> มี
ไปชมสวย
มีบอนนะคะ ก็มีหลายต้นอยู่เหมือนกัน ไซส์เล็กๆนะคะ วันนี้เป็น อันนี้เป็น
แบ็คเมจิกด่าง
แบ็คเมจิกนะคะ
ด่าง
อย่างนี้ขายกระถางเท่าไหร่คะ
อันนี้เก้าร้อย
อ๋อราคา
ตัวนี้ด่างสวยตัวนู้นหกร้อย
ราคาอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ
แต่ไปต้นนั้นก็ด่าง
ห้าร้อยหกร้อยบาทนะคะ
แต่ถ้าธรรมดาสามร้อยนะข้างบนข้างล่าง
อ๋อ คือแบ็คเมจิกเนี่ย คือมีจำนวนเยอะมากเลยนะคะ ราคาหลักร้อยเอง
หลักร้อยครับ
ค่ะ แล้วก็มีชายชนให้ชมด้วยนะคะ หลายกระถางเลยทีเดียวนะคะ เนี่ย มีชายชนนะคะ ราคายังไงไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะดูราคาให้นะคะ ชายชน อ๋อ มีธิดาแม่กองนะคะ ราคาอยู่สองร้อยนะคะ ไกรทอง ไกรทองก็มีนะคะ อ๋อ ราคาต้นละสองพันห้า
สองพันห้า
ค่ะ ราคาชายชนนะคะ ต้นเท่านี้นะคะ ราคาอยู่สองพันห้านะคะ วันนี้เรามานะคะ ก็หลายเดือนแล้วนะคะ ที่เราไม่ได้เดินทางมาก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนนะคะ ก็ตลาดก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ถือโอกาสมาแล้วก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าที่ตลาดเนี่ยเขามีอะไรขายบ้างนะคะ เนี่ย คือบรรยากาศบอกเลยที่นี่ตลาดนะคะ โล่งโปร่งนะคะ มีที่จอดรถนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตได้ไหมคะ ขออนุญาตชมไม้
ได้ครับ
มีร้านหนึ่งนะคะ ก็อัตพลบอนสีนะคะ เป็นร้านบอนโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ ขายบอนอย่างเดียวนะคะ วันนี้เรามาขอชมไม้ นางฟ้างี้ขายเท่าไหร่คะ
ขายสี่ร้อย
ราคาอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ นางฟ้า แล้วก็มีราศีพฤษภนะคะ
ครับผมมีนางสุชาดา
อืม
อันนี้เป็น
นางสุชาดาเหรอคะ อ๋อ แต่ดูเขาไม่ไม่แดงเนาะ ไม่ป้าย
ครับผมมีไม้ยังเล็กอยู่สียังไม่จัด
ค่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย
ตอนนี้เป็นภูพระการครับผม
ภูพักการ เอ่อ พอถ้าแก่แล้วก็จะเป็นลายลายจุดๆใช่ไหมคะ
เออใช่ครับผมเขาจะกระดูกดำเข้ม
อ๋อ อืม อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ขายอยู่ห้าร้อย
ราคาห้าร้อยนะคะ อ๋อ ราคาหลักร้อย มีเจ้าหญิงนะคะมีเงินแสนนะคะ
เจ้าหญิง
เหลืองเบญจพร โอ้ เป็น size baby ทั้งนั้นเลยนะคะ
อ๋อ
เป็น size baby มี มี มีแบบว่าบอนบ้านๆก็มีนะคะ ราคาหลักร้อย
ตอนนี้จะเป็นเรือนหลวง
อันนี้เป็นเรือนหลวง เห็นมีตู้ ตู้นั้นเอาไว้เก็บบอนใช่ไหมคะ อ๋อ ก็คือถ้าเลิกขายก็คือเก็บในตู้
ใช่
อืม
ตัวนี้จะเป็นผีเสื้อสมุทร
ค่ะ ผีเสื้อสมุทร แล้วผีเสื้อสมุทรอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ขายอยู่เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย อ๋อ มีเกาะเกร็ดนะคะแต่ว่าเขาไม่ด่าง
ตอนนี้ยังไม่ด่างครับผม
หลวงราชเสน่หานะคะ ก็ยังไม่กลับเนาะ แล้วก็จะมี อ๋อ ปราสาททอง
ปราสาททอง
เท่าไหร่คะ ปราสาททอง
หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทนะคะ
เพราะว่าฟอร์มใหญ่ละ
อืม มีดอนเจดี มีมิตรไมตรีนะคะ มิตรไมตรี อ๋อ มีหลายตัว มีเสือพานนะคะ มีเสือพาน แล้วเงินไหลมาด่างขาวอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ก็ขายอยู่สองร้อยครับผม
ราคาสองร้อยนะคะ โอ้ จริงๆเขาสวยนะ ราคาสองร้อยเองอ่ะ มีอยู่สามใบสี่ใบแล้วด้วยนะคะ วันนี้ด้านนั้นเป็นอีพีเหรอคะ อ๋อ อีพี
มีเหลืองกับขาว
ถ้าอย่างอีพีเหลืองนี้เท่าไหร่เหรอคะ
ตอนนี้อยู่ประมาณสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยบาท โอ้โห บอกเลย เมื่อก่อนเราซื้อใบละ ใบละห้าร้อย ตอนนี้นะคะ เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ขึ้นเลื้อยแล้วนะคะ สี่ร้อยบาท โอ้โห แล้วอย่างสีขาวล่ะคะ
สีขาวถ้ามันต้องดูว่ามันฉีกแบบนี้มันก็ราคาก็จะขึ้นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันยังไปยังไม่ฉีกครับ
อ๋อ อันนี้ที่ใบยังไม่ฉีกก็คือราคาสี่ร้อย แต่ขาวนี่เขาจะฉีกแล้วนะคะ ใช่ไหม
ใช่
จะอีกคนละหน้าแล้วอ่ะ อืม แล้วอย่างนี้หน้าอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ฟอ ตรงนี้อยู่แปดร้อยเก้าร้อยเนี่ย
แปดร้อยเก้าร้อยบาทนะคะอ๋อมีเยอะเลยนะคะ อีพีเหลืองอีพีขาวมีนะคะ ที่ร้านก็คือขายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมสนใจไม้ ก็โทรมาติดต่อที่เบอร์นี้ได้เนาะ
ครับผมได้
ศูนย์ เก้า สี่ แปด ห้า แปด สาม ห้า สอง ศูนย์ นะคะ เนี่ยก็ มาชมได้ที่ตลาดไก่คู่นะคะ ร้านนี้จะอยู่โซนข้างหน้า นะคะ อยู่โซนข้างหน้าด้านหน้าเลย เรามาดูกันว่าร้านนี้เขามีไม้อะไรขาย ดูเหมือนมีใบไผ่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ แม่ค้าแอบอยู่หลังร้าน <laughs> มีบอนอะไรขายบ้างคะเนี่ย
มีลูกไม้ค่ะลูกค้า
อ๋อ อันนี้เป็นลูกไม้
มันเป็นลูกไม้ผสมค่ะ
เป็นลูกไม้ผสมแล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ขายสามร้อยห้าสิบค่ะ
ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะ อืม อันนี้เป็นใบไผ่เหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นใบไผ่ว่าเป็นลูกไม้ผสมเหมือนกัน แต่ว่ามันออกมาเป็นใบไผ่
เป็นเป็นลูกไม้ อืม เป็นลูกไม้แล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบเท่ากัน
สามร้อยห้าสิบเท่ากัน วันนี้มาอาจจะไม่ค่อยได้เห็นร้านบอนเท่าไหร่เนาะ
ใช่
อันนี้บอน อะไรคะเนี่ย
นี่เป็นบอนกาบ
เป็นบอนกาบ อืม
เอ๊ะ
แล้วก็จะมีอันนี้อะไรคะเนี่ย
จอมทัพค่ะ
จอมทัพราคาอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ ก็จะมีกวนอิม มีนางไหมราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท ซึ่งเขา ซึ่งเขามีสี่ใบแล้วนะคะ ก็คือโตแล้วอะ แล้วเงินไหล เงินไหลมาขาวอย่างนี้เท่าไหร่คะ
สองร้อยค่ะ
อ๋อ ราคาสองร้อย มีหนุมานนะคะ อมพับพาราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ ที่นี่มีส่งออนไลน์ไหมคะ ไม่มีนะคะ แม่ค้าบอกไม่ส่งออนไลน์ขายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ ขออนุญาตค่ะ อ๋อ มีชายชนให้ชมนะคะ ชายชนอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ไหนครับ
เนี่ยค่ะ
ตัวนี้สี่พันครับ
อ๋อ ราคาสี่พัน แต่ว่าดูเขาเหมือนเขามีดอกนะคะ
ครับอันนี้มี
ต้นเล็กๆทำไมมีดอกเร็วจังเลยอ่ะ
ต้น
อืม
ต้นที่มันสมบูรณ์แบบนี้นะ ดินสมบูรณ์
อืม ค่ะ
คุยได้ดินสมบูรณ์
ต้นเล็กนะคะ เนี่ย แต่ว่าเขามีดอกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีม้าเฉียวนะคะ มีไกรทองประเสริฐ มีแม่ตะลาแม่กุสุมา มีไก่ตัวงาม อืม
ต้นที่มีดอก
อันนี้วันนี้เราเจอไหลเหลืองนะคะ เงินไหลมาเหลืองนะคะ ราคาอยู่ที่พันสองร้อยบาทสองใบ แล้วก็จะเห็นค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นเสน่ห์จันทร์ โกเมนใช่ไหมคะ
ครับสนีจันแดงสนีจันโกเมน
เป็นแดงด้วยโกเมนด้วยนะคะ
จันขาว
อย่างเงี้ยขายกระถางเท่าไหร่คะ
อันนี้กระถางละสองร้อยส่วนอันใหญ่นั้นกระถางละพัน
อ๋อ ราคาสองร้อยนะคะ แต่ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็ราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะ แล้วก็มีกวักพระพรหมโอ้ มีไม้เยอะเลย โอ้ยมีจันประกายดาวด้วยค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะจันประกายดาว
อันนี้หกพันห้าครับ
ราคาอยู่ที่หกพันห้านะคะ อืม อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นเพชรเจ็ดสีครับ
เพชรเจ็ดสี โอ้ เดี๋ยวนะคะ ก็ใบเขาอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะคะ เพชรเจ็ดสี แล้วเพชรเจ็ดสีอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สามพันห้า
โอ้ สามพันห้านะคะ โอ้ ที่ร้านคุณลุงมีไม้เยอะเลยนะคะ เป็นแบ็คเมจิกก็เยอะนะคะ แล้วต้นใหญ่ๆอย่างนี้เขาเรียกอะไรคะคุณลุง
อันนี้อันนี้เป็นคารอนครับ
แบ็คคอรอนนะคะ ใบใหญ่มากเลย แล้วก็ดำเข้มนะคะ ก้านดำ แล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้หมื่นสองครับ
ราคาอยู่ที่หมื่นสองนะคะ อยู่ที่ตลาด ต้นไม้ไก่คู่นะคะ เป็นหน้ากากฟาโลค่ะ เท่าไหร่คะลุงอย่างเงี้ย
อันนี้หกพันครับ
ราคาอยู่ที่หกพันนะคะ มีสามใบนะคะ หนึ่งสอง แล้วก็มีใบเล็กอีกหนึ่งใบนะคะ ราคาอยู่ที่หกพันบาทนะคะ
ลูกเล็กๆก็ต้นละห้าหกร้อย
มีด้วยเหรอคะคุณลุง คุณลุงบอกมีต้นละห้าหกร้อยให้ชมด้วยนะคะ อืม
ต้น
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ จะเป็นไซส์นี้นะคะ ห้าร้อยนะคะ ไซส์นี้นะ ห้าหกร้อยบาทนะคะ มีนาคราชนะคะ อ๋อ เยอะเลยนะคะ แต่ว่า ราคาเราไม่ทราบเนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูร้านนี้นะคะ ขายอโกดิมา เยอะเลยนะคะ อโกดิมา อันนี้เป็นกุมารแดงเรียกทรัพย์นะคะ กุมารแดงเรียกทรัพย์ แล้วก็จะมี เอ่อค้าปีกนกนะคะ อันนี้เป็นค้าปีกนก อันนี้เขาไม้สวยนะคะ อันนี้ที่ค้าปีกนกเนี่ยราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นกุมารแดงอย่างเงี้ยสามร้อยนะคะ บอกเลยไม้สวยอะ ไม้สวยมาก แล้วก็มีจำนวนเยอะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ได้ขายออนไลน์ใช่ไหมคะ ไม่ได้ขายออนไลน์เนาะ ถ้าอยากได้ไม้ต้องมาซื้อที่นี่เองนะคะ
เป็นอันอันละต้องห้าสิบบาท
เศรษฐีใบข้าวนะคะอัญมณีแดง
แต่ถ้าเรายกพวงมันมีสี่ลูก จะตกสามสิบห้าบาท
แล้วก็จะมี
จะถูกกว่า
หลักทรัพย์นะคะ เสริมทรัพย์หลักทรัพย์ อันนี้ขาวๆนี่เขาเรียกอะไรคะ
ไอ้อ๋ออันนี้ต้นอะไรนะ เนี่ยขอบคุณค่ะ อันนี้ซันดอกค่ะ เป็นไม้ใหม่ เป็นลูกไม้มาใหม่
อ๋อ ซันดอปนะคะ เป็นไม้มาใหม่นะคะ แล้วขายยังไงคะอย่างเงี้ย
ตัวนี้ต้นละสองร้อยห้าสิบค่ะ
ต้นละสองร้อยห้าสิบนะคะ
ตัวนี้บอกก่อนว่าเป็นไม้บ้านเราเป็นไม้ของเมืองเมืองไทยเรา
อ๋อ เป็นไม้เมืองไทย แต่ว่าเป็น
ใช่
เป็นที่ออกมาใหม่ตัวใหม่นะคะอืม
มันจะแข็งแรงกว่า แล้วก็
อืม อื
มันจะ
ม
ทนกับอากาศบ้านเรา
ค่ะ เพชรน้ำหนึ่งนะคะ เป็นไม้ที่ไทยของเราเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เรามาสำรวจตลาดให้เนาะ ตลาดไก่คู่นะคะ ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ ก็บอนนะคะ เป็นบอนโบราณก็มีน้อยนะคะ ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ มีเป็นบางร้านเราก็อัปเดตให้ดูแล้วเนาะ แต่ว่าจะมีไม้อย่างอื่น ตลาดที่นี่นะคะ เขามีไม้หลากหลายมากนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ฟอกอากาศนะคะ มีครบเลยนะคะ ก็สำหรับตลาด ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ ก็อยู่ถนนเลียบคลองเอ่อรังสิตนะคะ อยู่ประมาณคลอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ อำเภอธัญบุรีนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เราต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราเดินทางไปนครนายกต่อนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปเรานะคะว่า เราจะไปที่ไหนต่อค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ